เจอเจ้านายที่เป็น narcissist เลยค่ะนะคะ ดูคลิปครูเรารู้สึกว่า โอ้โห เป๊ะเลยนะคะ น้องบอกว่าน้องเนี่ยรู้สึก suffer มาก แต่พอมาฟังคลิปครูแล้ว เริ่มรู้สึกดีขึ้น เริ่มเข้าใจเขา มองเขาเมตตาเขามากขึ้น รู้ว่าเขาเป็นแยกออก น้องบอกน้องชอบตอนหนึ่งที่ชื่อว่าที่ครูบอกว่าให้ separate ให้เราแยกออกว่าตัวตัวเขาเป็นอย่างนี้ นี่คือนิสัยของเขา นี่คือตัวตนของเรา และให้แยกออกว่าสิ่งที่เขาแสดงออก สิ่งที่เขาพ่นใส่ สิ่งที่เขาด่าว่าเราเนี่ย มันเป็นการแสดงออกของเขา คุณค่าของเราเป็นคุณค่าของเรา ซึ่งเราจะต้องปกป้องไว้นะคะ เอ่อ ปกป้องความนับถือตัวเองนะ ปกป้อง self worth ของเราไว้ น้องบอกว่าโอเค เราเริ่มอยู่ได้ดีขึ้น แต่ว่าน้องมองระยะยาวว่า เออ ครูคะ หนูจะไปต่อหรือพอแค่นี้ อ่ะ ควรจะแบบ เอ่อ ย้ายที่ทำงานไหมนะคะ น้องอายุ สามสิบห้า โดยประมาณเนี่ย โอ้โห เป็น เป็นวัยที่ ไม่เยอะไม่น้อย แต่สำหรับครูนี่คือเด็ก <laughs> นะคะ เออ ครูห้าสิบกว่าแล้วเนี่ย ครูก็มองเหมือนเด็ก เพราะฉะนั้นครูก็เลยมองว่าหนูมีโอกาส ที่จะไปเริ่มต้น มีโอกาสที่จะผิดพลาดได้อีกเยอะ ถ้าหนูรู้สึกว่า เฮ้ย ไอ้คนเนี้ยยังไงหนูก็ต้อง หนูต้องดูก่อนว่าเขาเป็นผู้จัดการ หรือว่าเขาเป็นใหญ่แค่ไหน ถ้าเกิดว่าเป็นผู้จัดการแล้วดูแล้วว่าคนคนเนี้ย ความเป็น narcissist ของเขา ความผิดพลาดของเขา ถ้าเกิดเขาทำงานอะไรผิดพลาดบ่อยๆ เขาแบบ วันดีคืนดีหนูอาจจะไม่ได้ under เขา เขาอาจจะออกไป เขาอาจจะทำผลงานไม่ได้ หนูอาจจะได้เจ้านายใหม่มา ใน ในมุมมองของครูนะ แล้วก็ หรือ ถ้ามันเป็นอย่าง อย่างบางคนเนี่ยที่เขาทนเพราะว่าเขาเป็นหน่วยงานราชการ หน่วยงานราชการที่มีความมั่นคง เออ อันนี้ครู อันนี้ครูไม่ ความรู้สมัยนี้ครูไม่รู้นะ ครูไม่ได้ตามข่าวอัปเดต แต่ว่าสมัยก่อนเนี่ย คนยุคครูเนี่ยจะอยากเข้าทำงานราชการมากๆ เพราะว่า เอ่อ เขาบอก เห็นเขาพูดกันนะว่า เอ่อ ลูกเมียเบิกได้ พ่อแม่เบิกได้ มีความมั่นคง แล้วตัวเองก็เบิกได้ แต่อันนี้ครูเห็น อันนี้ครูเห็นจริงๆนะคะ จากที่ เอ่อ มีคนไข้ที่เขาปลูกถ่ายตับ เอ่อ ขอ ขออนุญาตนอกเรื่องนิดนึงนะคะ เอ่อ เขาปลูกถ่ายตับเนี่ย ปกติการปลูกถ่ายตับเนี่ย ค่าใช้จ่ายนี่โรงพยาบาลรัฐนะ เป็นล้านนะคะ เป็นล้าน การปลูกถ่ายตับหนึ่งครั้ง แล้วก็เวลาที่อันนี้ส่วนใหญ่เขาจะปลูกถ่ายจากคนที่เป็นตับแข็งกับมะเร็งตับ แล้วเวลาค่าใช้จ่ายเนี่ยสูงมากค่ะ แล้วไม่ได้จบแค่ครั้งเดียว ไม่ใช่จบแค่การปลูกถ่ายเท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยร่างกายมันจะไม่ยอมรับ เอ่อ อวัยวะตัวนี้ เพราะมันไม่ใช่ของมัน เป็นของคนอื่นใช่ไหม มันก็จะเกิดการแบบ เอ่อ ภูมิต้านทานมันจะ attack เพราะฉะนั้นจะต้องกินยากดภูมิ กินยากดภูมิเนี่ย ซึ่งค่าใช้จ่ายของยากดภูมิเนี่ยนะคะ เดือนละ สามหมื่น บาทตลอดชีวิต นึกภาพออกมาว่า เฮ้ย ไม่รวยอยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นโรคนี้นะคะ ส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าไม่ได้รวยจริงๆเนี่ย เอ่อ ก็จะต้องปล่อยให้นะคะ เอ่อ จากไปนะคะ ตาม ตาม ตามธรรมชาติอะ โลกมันเป็นแบบนี้ โลก โลกไม่ได้ใจดีมากนักนะ เออ แต่มีแต่ เอ่อ มีคนหนึ่งเขาเป็นแค่คน เอ่อ เจ้าหน้าที่เก็บขยะ นะคะ แต่ว่าสังกัดของกทม เออ นะคะ สังกัดของกทมแล้วเบิกได้ เบิกราชการได้ อืม เขารอดค่ะ เขารอดเพราะว่าสามารถเบิกได้ตั้งแต่การปลูกถ่าย แล้วก็เบิกค่ายาได้ตลอดชีวิต นี่คือเหตุผลที่บางคนเนี่ย อันนี้ครูครูกลับมา ครูไม่ได้ออกนอกเรื่องนะ ครูยังกลับมาอยู่ในเรื่องเดิมว่า เอ่อ ทำไมบางคนถึงอยากทำงานราชการ และรู้สึกว่านี่คือความมั่นคง เอ่อ หลายคนมองว่าราชการเงินเดือนน้อย อะไรเช้าชามบางคนใช้คำนี้นะ แล้วก็เงินเดือนก็น้อย จริงๆอ่ะมันดูเหมือนเงินเดือนน้อย แต่ว่าสวัสดิการนี่สุดยอดนะคะ ถ้าเกิดว่างานที่น้องทำเป็นแบบนั้น แล้วน้องรู้สึกว่าเออ น้องอยากได้ความมั่นคง แต่ว่า เอ่อ มันเสียสุขภาพจิต น้องต้องเลือก อันนี้ครูไม่รู้นะว่าหน่วยงานของน้องเป็นยังไงนะคะ บางเห็นครูเคยได้ยินว่าบางทีเราสามารถขอโยกย้ายได้ เออ ขอโยกย้าย ขออะไรเงี้ย ไป ไปที่อื่นได้ เอ่อ แต่ว่ามีแต่ด้วยนะ หลายคนครูเชื่อว่าน้องหลายคนที่ปรึกษาครูเนี่ย ถ้าคุณมาปรึกษาแสดงว่าคุณต้องมีอะไรบางอย่างที่คุณ ที่คุณจำเป็น คือถ้าคุณออกไปได้คุณออกไปแล้ว นึกออกไหม ถ้าเกิดคุณเป็นลูกคนรวยมีตังค์ ฉันจะทำงานที่ไหนก็ได้ พ่อแม่ฉันเลี้ยงดีอยู่แล้ว งั้นคุณออกไปแล้ว ถ้าคุณปรึกษาครูแสดงว่าคุณต้องมีอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่า เฮ้ย ออกดีไม่ออกดี หรือออก ออกไปหนีเสือปะจระเข้หรือเปล่า เพราะคุณออกไปจากตรงนี้คุณหนี narcissist คนนี้คุณอาจ คุณหนี narcissist นะคะ Overt คุณอาจจะไปเจอ covert คุณอาจจะไปเจอ narcissist อีกแบบหนึ่งก็ได้ นึกออกไหม เออ เพราะฉะนั้นครูเลยบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะ การหนีปัญหาจากหนึ่งไปที่หนึ่งอ่ะ เหมือน เหมือนที่บอกนะ เด็กไปโรงเรียนแล้วโดนเพื่อนแกล้ง แม่จับย้ายโรงเรียน ย้ายโรงเรียน มันไม่ใช่ เออ หรือว่าเราทำงานที่นี้เราไม่ชอบหัวหน้าเราก็ย้าย เราไม่ชอบที่นี้เราก็ย้าย เราก็ย้ายไปเรื่อยๆนะ เพราะจริงๆแล้วเราไม่สามารถ control ปัจจัยภายนอกได้ เราสามารถจัดการกับปัจจัยภายในได้ คือจัดการกับโลกภายในว่า เฮ้ย เราจะอยู่ยังไง อยู่ให้เป็นวะ แต่อย่างที่บอกว่าถ้าคุณจะทน ถ้าคุณจะแลก คุณต้องดูด้วยว่าคุ้มหรือเปล่า ไม่ใช่ว่า เออ บริษัทนี้เงินเดือนก็ไม่ได้มาก อนาคตก็ไม่ได้ดีอะไร ไม่ใช่ราชการเบิกอะไรก็ไม่ได้จะทนเพื่อ นะ ไปเริ่มต้นใหม่ดีกว่า เพราะว่า อ่า หนีเสือปะจระเข้อะ เรารู้แน่ๆว่านี่เสือ แต่เราออกไปข้างนอกอะ เราย้ายไปที่อื่นอะ เราอาจจะเจอจระเข้ก็ได้ เราจะเจอแมวน้ำน่ารัก เราอาจจะเจอปลาโลมา เราจะ เราอาจจะไม่เจอสิ่งเลวร้ายก็ได้ มันเป็นไปได้สองอย่าง fifty fifty คือเราหนีออกไปเราอาจจะเจอ เจอคนร้ายเหมือนเดิม หรือว่าดีไปเลย แน่นอนให้โอกาสตัวเอง อืม แต่เราต้องแน่ใจว่าเราได้พยายามทำเต็มที่แล้ว เราปรับตัวแล้ว เราดู เพราะว่าคนสมัยนี้โดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่เนี่ยนะ จะมีปัญหาเรื่องการปรับตัวด้วยนะ บางทีแบบ โอ้โห หัวหน้าตะคอกปั๊บหนึ่งลาออกเลย เออ แบบไม่ ไม่ ไม่สบายใจ เพราะว่า บางคนอันนี้จริงๆเกี่ยวกับการเลี้ยงดูด้วย บางคนเนี่ยพ่อแม่เลี้ยงมาเหมือนไข่ในหิน ไม่เคยดุ ไม่เคยว่า ไม่เคยตวาด ไม่เคยใช้คำหยาบ ไม่เคยอะไรเลย เออ ครู ครูไม่ได้บอกว่าการใช้คำหยาบดีนะ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยการที่พ่อแม่ได้ปกป้องมากๆ โอ้ พอ พอคำหยาบปั๊บเอามือป้องหู ไม่ ไม่ให้อย่างนี้ เอ่อ ไม่ให้ลูกพูดคำหยาบ ไม่ ไม่เคย ไม่เคย อ่า ให้ลูกไปอยู่ในสิ่งที่แบบโลกจริงอะ พูดง่ายๆ นะคะ ไม่ได้อยู่ในโลกจริง แล้วพอเวลาลูกมาทำงานแล้วมาเจอคนที่เป็นต่างเจเนอเรชัน แล้วเวลาโดน เอ่อ หัวหน้า โดนเจ้านายตะคอก อะไรอย่างเงี้ย เขาจะแบบมี อันนี้เรื่องจริงไม่ได้ตลกนะ อืม เด็กรุ่นหลังๆที่พ่อแม่ปกป้องมาดีเกินไปหน่อย <chuckles> พอโดนหัวหน้าตะคอกปั๊บร้องไห้กลับไปบ้านร้องห่มร้องไห้เลิกไม่มาทำงานลาออก เออ ที่จริงแล้ว ครู ไอ้การตะคอกมันก็ไม่ดีนะคะ มันก็ไม่ดี มันก็ไม่ดี เพียงแต่ว่า แหม ถ้าถึงกับลาออกเลยมันก็ มันก็เกินไปนะ ก็ต้องดูว่าเราสามารถปรับได้ไหม เอ่อ ปรับ ปรับก่อน ไม่งั้นเนี่ย ถ้าเราเอะอะเราก็ออก เอะก็ออกเนี่ย มันจะเหมือนกับ อ่า สมัยนี้เห็นไหมที่แบบว่าคู่ชีวิตอะ แต่งงานไปเลิก ๆ ๆ ๆ ไม่พอใจอะไรนิดหน่อยๆเลิกกัน มันไม่ใช่ไง คือต้องปรับก่อน ปรับ แล้วดูว่าปรับได้ไหม ปรับกับทนไม่เหมือนกันนะ เออ ปรับคือลองคุยกันว่า เออ นะ เราลองปรับในจุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะ ถ้าเราปรับเขาปรับ อ่า อย่างเช่น สองคนเนี่ย เขารู้สึกว่ามันไม่โอเค มี มีบางคู่ที่เขาเอามาคุย แล้วก็เขามาขอปรับแบบนี้ประมาณแบบว่า เฮ้ย รู้สึกว่าทำไมอยู่สองคน อยู่แต่งงานกันแล้วรู้สึกเหมือนเหงาและโดดเดี่ยว ทั้งที่เป็นชีวิตคู่นะ แบบรู้สึกเหมือนมันห่างกัน เออ แล้วไม่มีบทสนทนาที่มีคุณภาพ อ่า เขาก็ดูคลิปครูแล้วก็บอก เออ ครู หนูเริ่มสังเกตนะ ไม่มีเสียงหัวเราะจริงๆด้วย อืม ไม่มีเสียงหัวเราะในบ้านเริ่มเนี้ย พอเริ่ม ถ้าเริ่มต่างคนต่างรู้ อ่ะ ผู้หญิงรู้ ผู้ชายรู้ ต่างคนต่างรู้ แล้วต่างคนต่างจะต้องการที่จะรักษาสถานภาพครอบครัว อ่ะ ร่วมมือกันดิ เออ ร่วมมือกันก็จะช่วยปรับได้นะ บางทีก็จะมีอะไรนะ Break the Ice บริษัทต่างๆเนี่ยก็จะมีการปรับพฤติกรรมละลายพฤติกรรมทำให้แบบ เออ มันมีอะไรที่มันไม่พอใจอะไรกันนั่งคุยกัน ไม่งั้นบริษัทเขาจะมีการประชุมทำไม เออ ให้เปลืองแอร์นะ เอ่อ ประชุมก็คือเพื่อจะพูดคุยเปิดใจกัน แต่ก็นั่นแหละ ครูเข้าใจเลยว่าใครที่มีเจ้านายเป็น narcissist อะจะรู้สึกว่าจะประชุมเพื่อ ไม่เคยฟังลูกน้องเลย ใครพูดอะไรก็ nonsense ไร้สาระ ไม่มีเหตุผล ไป ความคิดแมว แมว อ่ะ คือบางท่านไปเจอแบบนี้ยุ่งเลย แล้วส่วนใหญ่จะเยอะด้วยนะคะ เออ แบบนั้นเปลืองแอร์ค่ะ เข้าประชุมแล้วเปลืองแอร์ เพราะว่าหัวหน้าไม่คิดจะฟังลูกน้องเลย ไม่คิดจะฟังความเห็นของใครนะคะ เอ่อ เวลาใครเห็นอะไรที่ไม่ตรงกับตัวเองของขึ้น เนี่ย ไอ้แบบเนี้ย narcissist ชัดเจนมากค่ะ คือวิธีดูว่า narcissist กับคนปกติเนี่ย คนปกติหรือคนที่มี เอ่อ mature มีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ มีความ อ่า มีเหตุผล จริงๆแล้วการประชุมอ่ะ คือการ brainstorm brainstorm ภาษาไทยไม่รู้เรียก คือระดม ระดมความ ระ ระบม ระบม ระดม ระดมความคิด คือเอาคนมานั่งสี่ซ้าห้าคนใช่ป่ะ แล้ว เฮ้ย เธอคิดยังไง เออ เฮ้ย เอ็งคิดอย่างเงี้ย เออ เออ อย่างเงี้ย อ๋อ อ๋อเหรอ เออ เออว่ะ เอาความคิดของไอ้นี่ กับไอ้ของคนนี้ เออ ไหนลองมาลองมาลองมา brainstorm ดูว่า เอาความคิดของคนนี้ แต่เอาแนว อ่า เอา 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 สมมติออกแบบบ้านของคนนี้ แล้วเอา เอาไอ้ ไอ้การตกแต่งของคนนี้ เราเอามาผสมกัน เอามา blend น่ะ เอามาผสมเข้าด้วยกัน เออ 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 ไอ้นี่ก็ เออ ไอ้นี่ เอ็ง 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 เอ็งเข้าท่าเว้ย อ่า เอ้ย เอ้ย ของเอ็งก็เข้าท่า เออ ถึงแม้ว่าจะคิดไม่ตรงกับพี่ เออ แต่พี่คิดอย่างนึงนะ อ๋อ แต่เอ็งคิดอีกอย่างนึงใช่ไหม อ๋อ เออ ๆ มันคิดอย่างนั้นได้ด้วยเหรอวะ เออ ๆ ตอนแรกพี่ พี่ก็ลืมนึกมุมนี้ อะ นี่คือหัวหน้า นี่คือหัวหน้าที่ mature คือหัวหน้าสุดยอดหัวหน้าค่ะ คือเราสมมุติครู ครูวางแบบไว้อย่างงี้ สมมุติจะออกแบบบ้านอะไรต่าง ๆ นะ แล้วแบบครูคิดไว้ว่า อยากได้แบบนี้ ๆ อา แล้วไอ้ลูกน้องคนนี้ก็บอกนี่ อีก ไอ้ อีกคนหนึ่งบอกว่า คิดไม่ตรงกับครู ถ้าครูเป็น Narcissist ครูจะบอก ทำไม คือครูจะรู้สึกปลด จริง ๆ อะมัน มัน เราไม่ได้ตั้งใจ พ คนที่เป็น Narcissist ไม่ได้ตั้งใจด้วย แต่เขาจะ protect ตัวเอง ความคิดของตัวเองมันต้องถูก เขาไม่ยอมเสียหน้า ถ้าใครคิดไม่เหมือนเขา เขาจะของขึ้น อืม โดยของขึ้นแล้วเขาจะพาลว่า คิดได้แค่นี้ใช่ไหม เอาอะไรคิด อะไรเงี้ย แสดงว่าไอ้ความคิดของคุณน่ะ มันไป มันไป มันไปทำให้กระทบ self เขา มันไปไม่ตรงกับเขา เออ คนที่เขาใจกว้างนะ คนใจกว้างน่ะ เขาจะรู้สึกว่า คนเนี้ยคิดไม่ตรง อืม ไม่ ไม่ ไม่ตรงกับ สมมุติครูนะ เขาไม่ตรงกับครูใช่เปล่า แต่ครูจะรู้สึกว่า เออว่ะ เฮ้ย เออ มองมุมนี้ได้ด้วย เออ พี่ไม่เคยมองมุมนี้เลยนะ แน่ ๆ คือถ้าคุณได้หัวหน้าแบบเนี้ย คุณควรจะอยู่กับเขา เพราะว่าบริษัทจะเจริญรุ่งเรือง ทั้งหัวหน้า ทั้งเพื่อน ทั้งคู่ชีวิต ทั้งอะไรที่เขาอะยอมรับความเห็นที่แตกต่างนะ แล้วก็เติบโตไปด้วยกัน ช่วยกันคิดว่า เออว่ะ เฮ้ย ฉันก็ไม่เคยมองมุมนี้เลยนะ เออ ๆ ๆ น่าสน ๆ เดี๋ยวฉันจะลองปรับดู เฮ้ย เรามาปรับร่วมกัน แต่คนที่เป็น Narcissist เวลาประชุมมันจะไม่ใช่อย่างนั้น เวลาประชุมทุกคนมานั่งรวมกัน ไม่มีใครกล้าพูด ไม่ใช่ไม่มีไอเดีย ไม่ใช่อะไรหรอก พูดไปเดี๋ยวโดนด่า พูดไปเดี๋ยวโดนวิ เอ่อ โยนใส่ เออ เขาพูดว่า ไป ๆ ๆ ไม่น่าสนใจ เออ ไอ้เราก็นึกว่าจะคิดอะไรดี ๆ กว่านี้ อ้าว เขาก็ไม่กล้าคิด พอไม่คิดเจ้านายก็บอกว่า อะ นั่งกันเนี่ย ไม่มีความคิดอะไรเลยเหรอ ไม่คิดจะเสนออะไรเลยเหรอ ลูกน้องมันในใจมันเสนอไปเองก็ด่า เนี่ย คนที่อยู่แบบ แบบเนี้ย อย่างนี้คุณครูลาออกค่ะ เพราะอะไรรู้ไหม เจ๊งบ๊งแน่บริษัทถ้าจ้างไอ้ ไอ้ ไอ้หัวหน้าแบบนี้ ไอ้ Narcissist แบบนี้ไว้เนี่ย ไม่ก้าวหน้า ไม่ไปไหน ทั้งตัวองค์กร ทั้งตัวบริษัท ทั้งตัวหัวหน้ามันเอง แล้วก็คุณด้วย ถ้าแบบเนี้ยคุณออก เออ นะคะ ก็ดู ดูว่า เอ่อ ดูอนาคตอะ ดูอนาคต ดูความมั่นคง ดูภาพรวมเลยนะ อืม เพราะบางคนเนี่ย บางทีเราไม่ต้องออกหรอก บางทีไอ้นายแบบเนี้ย มันจะออกเอง หัวหน้าแบบเนี้ยมันจะออก มันจะถูกให้ออกเอง ถ้านายเห็นว่า เอ๊ะ นี่มันดูแปลกๆ เฮ้ย มันไม่มีภาวะผู้นำ มันนำทีมไปไหนไม่ได้เลย ตั้งแต่มันเข้ามานี่ลูกน้องคนเก่งๆออกหมดเลย มันควบคุม อ่า มันเอาแต่โม้ มันเอาแต่ เดี๋ยวเขาก็ออกไปเอง ผู้จัดการหลายๆคนเนี่ย ตอนแรกเราไม่ชอบอะ เราอยู่ เอ่อ เดี๋ยวเขาก็ออกไปเอง นะ มองระยะยาว เพราะคุณรู้ว่าการที่คุณปรึกษาแสดงว่าคุณยัง เอ่อ มีอะไรบางอย่างที่จำเป็นต้องอยู่ที่นี่อยู่ นึกออกไหม อืม ลองดูสักตั้งหนึ่งนะ ลองดูสักตั้งหนึ่ง ลองทำความเข้าใจเขาดูว่า เออ อย่างที่บอก อ่า อย่างที่น้องบอกว่าดูคลิปครูแล้วพอจะเข้าใจคนที่เป็น Narcissist ก็เข้าใจสิ เข้าใจแล้วก็ลองทำงานร่วมกับเขาดู แล้วดู ดูแนวโน้ม คือแนวโน้มว่าอยู่บริษัทนี้แล้วมันมั่นคงหรือเปล่า อืม อยู่บริษัทนี้แล้วมันทำให้น้องเติบโตไหม คำว่าเติบโตหลายคนเข้าใจผิดรู้เปล่า ว่าอะไรเปล่า อยู่ไปนานๆแล้วเงินเดือนมันจะขึ้น เออ เติบโตในที่นี้คือเงินไม่ใช่ค่ะ เติบโตในที่นี้นะคะ คือทำไปแล้วเราได้ skill เราได้ทักษะ อ่า เราได้ประสบการณ์ แล้วสิ่งนั้นน่ะ มันทำให้เราเก่งขึ้นน่ะ เออ ๆ เก่งขึ้น ไม่ใช่แบบไปทำอะไรที่มันแบบ เอ่อ งานที่มันไม่ก้าวหน้า อืม สแตมป์ นางสแตมป์ สแตมป์ สแตมป์ อย่าง อา อย่างนี้มันก็ไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าสิ่งนั้นมันทำให้เราแบบได้ create ได้ไอเดีย แล้วถ้าเกิดว่า เพราะ Narcissist บางคนก็เก่งจริงๆนะ อืม Narcissist บางคนเป็นคนที่ เอ่อ หัวไว คิดเร็ว อะไรเงี้ย บางทีการที่เราทนเขา แต่เราอาจจะได้เรียนรู้อะไรจากเขาเยอะแยะไปหมดเลย จริงๆค่ะ เอ่อ เรารู้สึกว่าไอ้คนเนี้ย เจ้านายคนเนี้ยนิสัยไม่ดี ไม่ฟังใคร ไม่อะไรนะ แต่ว่า เฮ้ย มันเก่ง เออ เรารู้สึกว่าเราได้เรียนรู้จากเขา มีค่ะ บางคนที่เรียนรู้จากเจ้านายที่ เอ่อ โวยวาย งี่เง่า เอ่อ แต่ว่าเก่ง เออ นะ แต่ถ้าเกิดว่า เก่งก็ไม่เก่งนะ แต่งี่เง่านะ ดูแล้วว่าไอ้เนี่ย ไม่รุ่ง เออ ไม่ ไม่ เขาไม่ใช่ผู้นำ เขาเป็นแค่หัวหน้า ทั้งนิสัย ทั้งอะไรดูหลงจ้งนะ เพราะฉะนั้นคำแนะนำของครูเนี่ย ครูจะไม่สามารถแนะนำทุกๆคนได้ว่า เอ้ย ถ้าไปเจอเจ้านายที่เป็น Narcissist จะไป จะอยู่หรือจะไปนะคะ เพราะว่ามันอยู่ที่องค์ประกอบหลายๆอย่างว่าลักษณะเนื้องานมันทำให้คุณโตมากขึ้นหรือเปล่า ทำให้คุณเก่งมากขึ้นหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดคุณไปเจออาจารย์ดีแต่งี่เง่า เออ เพราะอาจารย์ดี อาจารย์ดีที่เป็น Narcissist ก็มีไง เออ อย่างบาง บาง บางคนเขาแบบเก่งมากเชี่ยวชาญ มีคนหนึ่งเขาแบบ เออ เขาเจอหัวหน้าที่เป็นช่างอะไรบางอย่างที่เขาแก้ไขปัญหาได้ ได้เก่งมาก เขาดูปั๊บฟังเสียงปุ๊บปุ๊บปุ๊บรู้เลยว่าอะไรเสียตรงไหน แต่โวยวายจะไม่ฟังใครงี่เง่านิสัยไม่ดีเลย แต่ว่าคุณอยู่กับเขาแล้วคุณเก่งขึ้น อืม เก่งขึ้น แล้วเดี๋ยวค่อยออกทีหลัง ก็ว่ากันอีกที โอเคนะ เวลาในคลิปหมดอีกแล้วนะคะ เอาเป็นว่าถ้าใครต้องการปรึกษาครู แอดไลน์มาจองเวลาเป็นการส่วนตัวได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สี่ ห้า หก หนึ่ง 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 ค่ะ